สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้ก็มาในเมนูไก่ทอดกระเทียมค่ะ วันนี้ไก่ทอดกระเทียมเป็นแบบดั้งเดิมหรือว่าเป็นแบบโบราณค่ะ ก็วันนี้จะมาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆเลยนะคะ จะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง จะใส่อะไรบ้างนะคะ และจะมีวิธีการทำยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเนื้อไก่ วันนี้เนื้อไก่มาในส่วนของอกไก่ค่ะ อยู่ที่ปริมาณ 250 กรัมค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็มาหั่นเนื้อไก่กันค่ะ วิธีการหั่นเนื้อไก่นะคะ ก็หั่นให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องบางจนเกินไป แล้วก็ไม่หนาจนเกินไปค่ะ ก็ประมาณอยู่ที่ 1 มิลลิเมตรค่ะ จริงๆแล้วจะใช้เป็นเนื้อไก่ส่วนไหนก็ได้นะคะ แต่ที่แนะนำแล้วก็อร่อยมากนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ก็แนะนำในส่วนของอกไก่ค่ะ และขั้นตอนของการหั่นเนื้อไก่ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำการหมักกันค่ะ อย่างแรกเลยที่เราจะใส่ลงไปกับการหมักไก่ทอดกระเทียมก็คือซอสปรุงรสใส่อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ และต่อไปก็คือพริกไทย 1 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาไปอีก 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะอีก 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการหมักค่ะ หมักใช้เวลาอยู่ที่ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวจะหมักไว้อยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะให้ถึงครึ่งชั่วโมงมาดูวัตถุดิบและขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะเราก็ใส่พริกไทยดำลงไป 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ทำการตำค่ะ เราจะตำให้ละเอียด และต่อไปค่ะก็ใส่เป็นกระเทียมไทย ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ อยู่ที่ปริมาณ 1 ทัพพีค่ะ มาพูดในส่วนของพริกไทยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นพริกไทยขาวก็ใส่พริกไทยขาวไปก็ได้ค่ะ แล้วก็ตำมาเรื่อยๆค่ะ ความละเอียดของกระเทียมค่ะ เราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ ก็ไม่ละเอียดมากนะคะ เสร็จแล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนนี้กระเทียมที่เราได้ตำไว้เราจะนำกระเทียมมาเจียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมไว้ก่อนค่ะ ก็คือตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไป เราจะไม่ใส่กระเทียมตอนที่น้ำมันร้อนจัดๆนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปได้เลยค่ะ ไฟที่ใช้แอดมินก็จะใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ตรงนี้ก็ใช้เวลานิดนึงค่ะ ก็เจียวไปเรื่อยๆจนกว่ากระเทียมจะเหลืองแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ เราจะมีการปรุงรสชาติของกระเทียมเล็กน้อยด้วยนะคะ เพื่อกระเทียมจะได้มีรสชาติเล็กน้อยค่ะ พอกระเทียมใกล้จะใช้ได้แล้วค่ะ เราจะมาใส่เป็นเกลือลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ จากนั้นก็คนสักเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊ส พอปิดแก๊สเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปเทเอาน้ำมันออกค่ะ ก็เตรียมเป็นกระชอนแล้วก็กรองน้ำมันไว้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทอดไก่กันเลยค่ะ ก็ไก่ที่เราได้หมักไว้ครึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็นำไก่ลงไปทอดค่ะ ไฟที่ใช้นะคะ แอดมินก็จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ แล้วพอทอดไปเรื่อยๆนะคะ จากไฟกลางก็จะปรับเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ตรงนี้ก็พอเราเริ่มทอดเนี่ย ไก่ก็จะคายน้ำออกมา พอทอดไปเนี่ย น้ำก็จะระเหยออกไปนะคะ พอน้ำระเหยออกไปเราก็จะปรับเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ตรงนี้ก็จะมีฟองๆออกมาก็คือไก่คายน้ำออกมา เราก็จะทอดไปจนกว่าน้ำจะระเหยออกไปค่ะ ตรงนี้ก็ปรับเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางแล้วนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ไก่ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนสีแล้วค่ะ จากขาวๆก็จะเป็นสีเหลืองนิดๆ เราจะไม่เอาจนกรอบมากนะคะ เอาพอกรอบนิดหน่อยพอค่ะ ก็ทอดมานะคะ ไก่ก็จะออกสีเป็นแบบนี้ แอดมินก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้นะคะ ก็คือไม่ได้นุ่มมาก แล้วก็ไม่ได้กรอบมาก เอากลางๆค่ะ จากนั้นเดี๋ยวแอดมินก็จะนำไปรินน้ำมันออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สรินน้ำมันออกไปเรียบร้อย กระเทียมที่เราได้เจียวไว้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตรงนี้ก็ปิดแก๊สไปแล้วนะคะ จากนั้นก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่ละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทอดไก่กระเทียมแบบโบราณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ